ต่อไปนี้เราจะเรียนในเรื่องสัญญาณมือกันนะ ขอให้ลูกเสือทุกคนตั้งใจดูกันให้ดีๆล่ะ ในการฝึกระเบียบแถว ผู้กำกับลูกเสืออาจสั่งด้วยสัญญาณมือ ลูกเสือจึงจำเป็นต้องเรียนรู้สัญญาณมือ เพื่อจะได้แปลสัญญาณมือที่ได้รับ และปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว สัญญาณมือที่ลูกเสือจำเป็นต้องเรียนรู้นั้น มีดังต่อไปนี้ เอาละ เรามาเริ่มที่สัญญาณมือแรกกันเลยดีกว่า
เตรียมคอยฟังคำสั่ง หรือหยุดการให้สัญญาณ ผู้กำกับจะเหยียดแขนขวาขึ้นตรงเหนือศีรษะ มือแบ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หันฝ่ามือไปข้างหน้า เมื่อเห็นสัญญาณนี้ให้ลูกเสือหยุดการเคลื่อนไหว หรือหยุดการกระทำการต่างๆ ที่กำลังทำอยู่ หันหน้าไปทางผู้บังคับบัญชา เพื่อคอยฟังคำสั่ง ถ้าอยู่ในแถวให้ยืนอยู่ในท่าตรง รวมหรือกลับมา การให้สัญญาณ ผู้กำกับจะเหยียดแขนขวาขึ้นตรงเหนือศีรษะ แบมือไปข้างหน้า นิ้วมือทั้งห้านิ้วชิดติดกันและหมุนมือเป็นวงกลม จากซ้ายไปขวา เมื่อเห็นสัญญาณนี้ให้ลูกเสือรวมกอง รีบมาเข้าแถวรวมกัน เคลื่อนที่ไปยังทิศที่ต้องการ การให้สัญญาณ ผู้กำกับจะหันหน้าไปยังทิศที่ต้องการ ชูแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะสุดแขน ฝ่ามือแบไปข้างหน้า นิ้วชิดกันแล้วลดแขนลงเสมอไหล่ เมื่อเห็นสัญญาณนี้ให้ลูกเสือวิ่งไปยังทิศทางมือ เร่งจังหวะหรือทำให้เร็วขึ้น การให้สัญญาณ ผู้กำกับจะงอแขนขวา มือกำเสมอบ่าแล้วชูขึ้นตรงเหนือศีรษะ แล้วลดลงหลายๆ ครั้ง ติดต่อกัน เมื่อเห็นสัญญาณนี้ ให้ลูกเสือรีบวิ่งหรือเร่งจังหวะสิ่งที่ทำอยู่ให้เร็วขึ้น นอนลงหรือเข้าที่กำบัง การให้สัญญาณ ผู้กำกับจะเหยียดแขนขวาตรงไปข้างหน้าเสมอแนวไหล่ ฝ่ามือแบคว่ำลง นิ้วชิดกัน แล้วลดแขนลง และยกขึ้นที่เดิมหลายๆ ครั้ง เมื่อลูกเสือเห็นสัญญาณนี้ ให้รีบนอนหรือเข้าที่กำบังทันที ลุกขึ้น การให้สัญ